ครับผมสวัสดีครับ บ่าวเอ็ด นำความหวานความสดชื่นมาสู่พี่น้องอีกแล้วครับ ตอนนี้อยู่หน้าคลังสินค้านะครับหน้าคลังสินค้า ของน่าจะเป็นโลตัสนะครับพี่น้อง เนี่ยครับพี่น้อง สายหวาน รถกระบะสีเหลืองมันนี่ลมแห้งเสียงดังในจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เอาไม้มานะครับบ่ได้ติดไม้มานะครับ เดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์พ่อค้าโอ้ลมแห้ง นะครับมื้อนี้เป็นสีลมแห้งๆนะครับ เดี๋ยว พาเพิ่นขายลูกค้าเพิ่นก่อน หมดแล้วบ่ เหลือซ้ำนี่บ่ โอ้ ไก่สิหมดแล้วพี่น้อง โอ้วัยรุ่นไปกินเนาะน้ำอ้อยเนาะ นี่ครับ เดี๋ยว พาพ่อค้าเพิ่นให้ขวดให้ลูกค้าก่อน ให้ผมน้ำเลือจะขวดหนึ่ง นะครับอยู่หน้าคลังสินค้านะครับ โอ้รถแล้วคลาสสิกดีเลยเนาะ ครับ
จาก รู้เป็นไงบ้าง
เครื่องยอดฮิตเลยเครื่องนี้นะครับ
ก็ ไปกลับกลับช้า
ใกล้สิหมดแล้วจะมันมาซื้อว่าท่าน
ที่แรก ว่าหน้าร้านไกลๆสั่งเราไปแต่เช้าไง
อยู่ในทางกันหมดแล้วบ่ลูกพี่ อ๋อหมดแล้วครับไปหมองใดก็มีแต่หมองมันหมดนะครับแซ่บ
ฮ้อนเลยค่ะ
แซ่บอยู่ไหวล่ะ
แซ่บเนาะ
แซ่บเนาะ โอ้ เอาใส่เหล้าขาวก็แซ่บ <laughs> เขานิยมใส่กาแฟดำแซ่บ
กาแฟ
กับ
ดำ
กาแฟดำ เทอ้อยใส่แก้วล่ะเอากาแฟใส่แซ่บเลยครับ นี่ครับราคากำลัง เตรียมให้ลูกค้านะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นเศร้าเวียกเพิ่นก่อนเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์เพิ่น อันนี้ก็อยู่ตำบลท่าพระนะครับตำบลท่าพระ อยู่หน้าคลังสินค้าของ อย่าง อาจจะเป็นโลตัสนะครับ นี่ครับอยู่อีซูซุท่าพระนี่ครับพี่น้องก่อนที่ถึงอีซูซุท่าพระ นะครับหรือว่าทางเขาอบตท่าพระครับโอ้ นี่ครับเหมาเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ สายหวาน ปึ๊บ เดี๋ยวที่สัมผัสพ่อค้าเพิ่นนะครับ ขายอยู่นี่มาจากปีแล้วลูกพี่
ผมเพิ่งเฮ็ดครับ
เพิ่งเฮ็ดเนาะอันนี้อ้อยนี่ปลูกเองหรือว่า
ซื้อเพิ่นครับ
ซื้อเพิ่น ตอนนี้กิโลละเท่าไหร่ครับที่ซื้อ
แล้วแต่สวนครับบางสวนเพิ่นก็ขาย3 บาท
โอ้แล้วแต่สวนเนาะ อันนี้นี่คลังสินค้าของโลตัสแม่นบ่แม่นบ่
บ่ครับ
บ่แม่นบ่แน่อ้าบอกอัน
บ่แม่นครับ
ไอ้แฟนคลับพี่เราอยู่ทางเข้าอันอบต.ท่าพระเฮานี่แหละครับพี่น้อง เอาง่ายๆเลยนะครับ ขายได้ จัก พอปีแล้วบ่
ยังบ่พอหรอกครับ
ว่า
แต่ว่าก็
เป็นจังไดอัน
เครื่องปีก็
สถานการณ์ เห็นผลงานแล้วก็ถือว่าหลายอยู่ครับมือหนึ่งเอามาจากกิโลครับ
มื้อหนึ่งบ่ครับผม ประมาณ30-40โลนี่ครับเพราะว่าผมอยู่ท้ายหมู่
อยู่ถ่ายหมูนะครับ
อยู่ท้ายหมู่
พ่อใหญ่อยู่ข้างปั๊มปตท.สอยก็ไปเครื่องนึงแล้วเนาะ เดี๋ยวมีลูกค้าประจำนะครับเดี๋ยวจะมีลูกค้าประจำนะครับพี่น้อง ค่อยๆขายไปนะครับ นี่ครับพี่น้อง ขวดนี้ก็ขวด350ป่ะ
วัด450ครับ
450ปาดขวดใหญ่แต่เจ้าก็ได้หมูนะครับใหญ่ก็หมูนะพี่น้องครับ450พุ่นนะครับ โอ้นะครับ บ้านนี่อยู่แถวนี้นะครับบ้าน
บ้านอยู่ในซอยนี่
อ๋อบ้านอยู่ในซอยนี่นะครับพี่น้องครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาอุดหนุนอ้ายเพิ่นนะเด้อครับเด้อนะครับ ดูนี่ละเดี๋ยวเห็นป้ายอีซูซุกับแวนรถ นะครับอยู่หน้าคลังสินค้านะว่าหันว่าคลังสินค้าโลตัสบ่แม่นเนาะ
ข้างของเบียร์สั่งของข้างของไทยเบียร์
ฮะ โอ้คลังของเบียร์สร้างครับพี่น้องโอ้ล่ำผิดแล้วพี่น้องครับ มาโลดครับ เลยปั๊มปตทมาจากน้อยหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เลยปั๊มปตทมาหน่อยหนึ่งปั๊มปตทท่าพระนะครับ เลยมาหน่อยเดียวนะครับ ก่อนที่ถึงอีซูซุประมาณ50 เมตรนี่แหละครับพี่น้อง เห็นป้ายอีซูซุแมนรถครับเราขายอยู่เลยรถคันเหลืองๆคลาสสิกขนาดเลย นะครับพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อนะครับแวะมาอุดหนุนได้เพิ่นนะครับอยู่ขา ลงไปบ้านไผ่พุ่นละครับมาจากขอนแก่นนะครับ ผู้ใดไปเที่ยวกลับมาจากกรุงเทพเนาะที่กลับกรุงเทพแวะมาดูดุนนะอายเพิ่นเลยนะครับนี่ครับ ขวดกันไงก็บ้านก็เมืองเขาเด้อเจ้าก็ได้พูดนะครับ ให้เบิ้งครับ450ด้วยเนี่ยก็ ว่ามันครึ่งลิตรพุ่นละพุ่นละ โอ้ยขวดละ20 บาทนะครับพี่น้อง20 บาท นะครับ โอ้น้ำอ้อยงามเลยครับพี่น้องเหลืองงามเลย นะครับ นี่ครับผลงานเรานะครับ ขาย ดิบขายดีนะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับอย่าลืมมาแวะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับสักวันนะครับฮ้อนแดดนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง นะครับน้ำอ้อยหวานๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ